หลังข้างหน้าห้าวจริงครับปลาหยังครับนี่ เอาอีกแล้วครับหลังข้างหน้าเห็นดินอยู่นี่ครับ เอาอีกแล้วครับหลังข้างหน้า ปลาตองอีกแล้วครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับไปครับพยายามเบ็ดราวคือเก่าแล้วครับเช้านี้ หมายเด็ดเฮาหมายเก่าเฮาแล้วครับนี่หมายใกล้บ้าน ไปครับไปลุ้นนำกันครับเช้านี้สิหมานบ่ หลังข้างหน้าห้าวจริงครับปลาหยังครับนี่ โอ้ปลาตาตำครับ ตัวน้อยครับนี่ เอาอีกแล้วครับหลังข้างหน้าเห็นดินอยู่นี่ครับ ปลาตาตำอีกแล้วครับนี่ รุ่นเดียวกันเลยครับก็ว่าหัน ดินจนเสือกจังเบิดครับเบิ่งพุ่นน่ะ กินเลิกครับนี่ เรียบร้อยครับนี่ หลังนี้ก็เสือกจริงๆครับนี่ ปลาตาตั้มอีกแล้วครับ เห็นโตอยู่ครับนี่ มีแต่ปลาตาต่ำเลยครับเช้านี้ กินเลิกเบิดครับพุ้นน่ะ จำมับ เรียบร้อยครับ หลังข้างหน้าก็ส่งดึงๆ ครับนี่ โอ้ย เฮือก็ถอยไปแล้วครับบาดนี้ ปลาหยังเนาะครับ ปลาตองครับนี่ ปลาตองบ้านเฮา โอ้ ตัวใหญ่เด้อครับนี่ เพียครับ ปลาตองธรรมดาครับ หลังนี้ส่งดึงๆ ครับนี่ ปลาหยังเนาะครับ โอ้ ดึงลงไปเลิกเถอะครับ ปลาตองอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ เอาอีกแล้วครับ หลังข้างหน้า ปลาตองอีกแล้วครับนี่ โอ้ย เบิ่งฮอยปลาโดกัดครับนี่ ฮอยปลาโดกัด เบิ่งฮอยปากปลาโด จงสิตัวใหญ่อยู่ดีครับ เบิ่งปากเพิ่นพี้ เพียครับ สองทางเลย โอ้ย ของคักแท้เลยนี่ เรียบร้อยครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ นี่ละฮอดกกไม้นี่ละครับ ผูกไว้นี่ มิดครับ หลังสุดท้ายก็ได้ ไปครับ สรุปผลงานครับบาดนี้ เอามาสรุปผลงานกันครับ นี่แหละครับ ผลงานปลาเบ็ดของเฮาเช้านี้ ได้มาห้าแต้มหกแต้มครับ แต้มหนึ่งจักเสียไปไสครับ ปลาตอง แต้มนี้ปลาโดกัดครับนี่ ฮอยปลาโดกัด เบิ่งเวิ้งปากเพิ่นเปียครับ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับ ปลาโดนี่ เพีย บ่หมานครับเช้านี้ ปลาใหญ่ก็บ่ได้จักแต้มดอกครับเช้านี้ หมายเก่าเฮาแหละครับ หมายไกลบ้าน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับ ซอยเบิ่งซอยลุ้นซอยเชียร์นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นละครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เบิ่งนี่ครับ บ่อนบัวบัวอยู่พุ้นน่ะ ปลาใหญ่บ่กินเบ็ดแม่ครับ